สวัสดีทักทายกันประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้พี่โอมีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้ผู้ติดตาม Subscribe YouTube ของเราช่องโอเคนิติเทพนี้มีจำนวนถึง 7,557 ท่านแล้วขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ขอให้ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืน เดี๋ยวพี่โอตัดอีกคลิปหนึ่งที่ตะพวงปอบ จากเรื่องธี่หยดเนี่ยอายุยืนเป็นร้อยๆปีมาอวยพรให้เป็นคลิปสั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีสิ่งที่จะขอเพิ่มเติมตอนท้ายนะครับว่า อยากจะให้คุณผู้ชมที่ติดตามเราทุกท่านเนี่ยไปกดถูกใจและติดตามเพจชื่อโอเคนิติเทพของพี่โอด้วย ซึ่งขณะนี้ยังมีผู้ติดตามไม่ถึงพันเลยแต่ก็เกือบๆแล้วนะครับ ถึงพันเมื่อไหร่ก็เราจะแจกของรางวัลเป็นเสื้อโจ๊กเกอร์โปสเตอร์แฟ้มและ handbill ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ายวอร์เนอร์ที่มอบของรางวัลให้เรามาทำกิจกรรมครั้งนี้ อีกเพียงแค่ 10 กว่าท่านเท่านั้นเองครับ ก็พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ